ก็จะได้ประมาณนี้นะครับน้องๆสำหรับใครที่เอาโค้ดของพี่ไปใส่วันนี้นะครับเนาะก็ถือว่าจะได้สกินปืนถาวรแบบนี้ไปใช้กันแบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้สกินปืนถาวรแบบนี้ไปใช้กันแบบฟรีๆนะครับก็เข้าไปชมคลิปกันเลยนะครับน้องๆไปเลย ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้พี่ก็จะมาแจกโค้ดอีกแล้วนะครับโค้ดที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของสกินปืน AK มังกรสกัดชมพูแล้วก็ AM8 ก็ยังมีนะครับเนาะแล้วก็มีหลากหลายมากมายนะครับที่จะมาแจกวันนี้นะครับน้องๆแล้วก็ถ้าน้องๆคนไหนนะครับอยากร่วมสนุกกับช่องของพี่นะครับหรือว่าอยากร่วมกิจกรรมในช่องของพี่นะครับก็เพียงแต่น้องๆนะครับคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์เลยนะครับน้องๆเพียงเท่านี้นะครับน้องๆทุกคนก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับเพชรนะครับมูลค่า 1,060 เพชรนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปพี่เป็นคลิปแรกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะครับที่สำคัญไปกว่านั้นกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับน้องๆเพราะว่าเวลาพี่ลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันเองนะครับเนาะแล้วก็เวลาพี่เล่นกิจกรรมอะไรใหม่ๆนะครับหรือว่าแจกเพชรอะไรใหม่ๆนะครับน้องๆก็จะได้ไม่พลาดกันนั่นเองนะครับเนาะสำหรับใครที่กดกระดิ่งไว้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่พี่ให้เล่นในช่องของพี่แล้วก็ทุกๆสัปดาห์นะครับน้องๆก็คือจะมีการโหวตหมายเลข1หรือว่าหมายเลข2นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายนะครับน้องๆก็คือจันทร์ถึงศุกร์นะครับโหวตได้ตามใจนะครับแล้วก็พี่จะยกตัวอย่างไปนะครับน้องๆกับวันเสาร์นะครับก็คือจะมีหมายเลข1แล้วก็หมายเลข2นะครับก็สามารถโหวตได้ตามใจนะครับไม่ว่าจะเป็นหมายเลข1หรือว่าหมายเลข2นะครับก็ไปโหวตได้นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่เข้าใจนะครับแล้วก็วันอาทิตย์ตอน7 โมงเช้านะครับก็คือหมายเลขอะไรชนะนะครับน้องๆก็คือรับของตอน7 โมงเช้าวันอาทิตย์ได้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับแล้วก็วันนี้นะครับน้องๆก็คือโหวตได้เต็มที่นะครับอยากได้อะไรก็โหวตได้เต็มที่นะครับเดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างไปขึ้นวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นั่นเองนะครับเนาะสำหรับใครที่อยากเล่นกิจกรรมตัวนี้นะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปเอาโค้ดนะครับน้องๆก็คือเรามาดูกิจกรรมก่อนนะครับว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างแล้วก็สายฟรีมีอะไรบ้างสายเติมมีอะไรบ้างนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวแรกก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะครับเนาะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับก็สามารถมาเล่นตรงนี้ได้นะครับแล้วก็พี่จะมาสอนรับกระทะถาวรด้วยนะครับน้องๆแล้วก็กระทะตัวนี้นะครับไม่มีขายด้วยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่รู้นะครับว่าเราสามารถรับกระทะตรงนี้ได้ด้วยนะครับก็เป็นกระทะสีม่วงกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆแต่ไม่สามารถถือในห้องโถงได้เนาะก็ถือว่าเป็นอีกกระทะหนึ่งนะครับที่ไม่มีขายนั่นเองนะครับเนาะก่อนอื่นนะครับน้องๆก็คือเราต้องเล่นตามที่เขากำหนดมาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่น1ครั้งเล่น2ครั้งหรือว่าเล่น3เกมเล่น1เกมนะครับน้องๆแล้วก็ Booyah นะ Booyah ให้ครบ3ครั้งนะครับน้องๆก็คือมันจะมี1ครั้งแล้วก็ Booyah ให้ครบ3ครั้งนั่นเองนะครับเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นก็มาเล่นตรงนี้ได้นะครับแล้วก็รับโคเคนสีแดงตรงนี้นะครับน้องๆแล้วก็ เรานะครับสามารถมาสุ่มได้ตรงนี้นะครับน้องๆก็คือมันจะเป็นตู้นั่นเองนะครับเนาะมันจะเป็นตู้ Lucky Royale นะครับน้องๆอีกตู้หนึ่งนะครับอยู่ในนี้ด้วยนะครับเนาะก็สามารถมาสุ่มตรงนี้ได้นะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือวันที่ 19นะครับใครที่อยากเปลี่ยนชื่อนะครับก็ได้เลยนะครับน้องๆก็คือเขาจะแจกบัตรเปลี่ยนชื่อ1บัตรแบบฟรีๆนะครับก็อย่าลืมนะครับน้องๆก็คือวันที่ 19 วันเดียวเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนชื่อใส่ชื่อแคนนำหน้าหรือว่าอะไรต่างๆมากมายนะครับหรือว่าไม่ชอบชื่อตัวเองนะครับก็สามารถเข้ามารับวันที่ 19 ได้นะครับน้องๆก็คือวันเดียวเท่านั้นนะครับเนาะใครที่พลาดวันที่ 19 ก็ไม่ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็อันที่พี่บอกนะครับน้องๆก็คือกระทะถาวรนะครับในนี้นะครับมีจริงๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้นะครับส่วนพี่ได้แล้วนะครับสำหรับกระทะถาวรนะครับน้องๆก็คือมันจะเป็นตู้ Lucky Royale เล็กๆนะครับอยู่ซ้ายมือเรานั่นเองนะครับน้องๆก็คือนี่นะครับมันจะมีกระทะนะครับน้องๆก็เป็นกระทะที่ไม่มีขายนะครับแล้วก็เราสามารถมาสุ่มตรงนี้ได้นะครับสายฟรีก็เล่นได้แล้วก็สายเติมก็เล่นได้นะครับเพียงแต่เราทำตามเคสที่เขากำหนดมานะครับน้องๆก็คือ Booyah ให้ครบ3เกมแล้วก็เล่นให้ครบ5เกมนั่นเองนะครับเนาะก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะ Booyah เล่นชนะเกมไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น 4 vs 4 หรือว่าโหมด rank ก็ได้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ในนี้ก็มีหลากหลายมากมายนะครับน้องๆก็คือมีโปรไฟล์ด้วยโดนัลโดด้วยแล้วก็มีพื้นหลังโดนัลโดด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่ามีแต่กระทะนะครับน้องๆก็คือในนี้นะครับมีชุดผู้หญิงด้วยนะครับเนาะสำหรับใครที่อยากได้ชุดผู้หญิงหรือว่าเล่นตัวละครผู้หญิงอยู่แล้วนะครับก็คือในนี้นะครับมีชุดผู้หญิงด้วยนะครับน้องๆก็มีหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรอีโวหรือว่าบัตรเพชรบัตรปืนก็มีนะครับเนาะในนี้นะครับก็ได้อย่างละ1อันนะครับน้องๆแล้วก็ชุดผู้หญิงนะครับโคตรแรงเลยนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ก็รอนะครับน้องๆก็คือตอนนี้นะครับมันกำลังซ่อมอยู่นะครับก็ได้ 85% แล้วนะครับก็ยังไม่ได้เต็มเนาะถ้ามันเต็ม100เมื่อไหร่นะครับเราสามารถมาเล่นตรงนี้ได้เลยนะครับน้องๆก็คือรับชุดผู้หญิงตรงนี้ไปแบบฟรีๆเลยนะครับเพียงแต่เราสะสมโคเคนสีแดงไว้เลยเนาะส่วนกิจกรรมก็น่าจะหมดเท่านี้นะครับน้องๆที่กิจกรรมที่เป็นกิจกรรมแรนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ได้ของดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อหรือว่ากระทะแล้วก็ชุดผู้หญิงนะครับน้องๆก็มีแต่ของแรทั้งนั้นเนาะแล้วก็ไม่มีขายทั้งนั้นนะครับกับชุดที่พี่มาแนะนำวันนี้นะครับเนาะใครที่ยังไม่เข้าใจเล่นนะครับก็สามารถมาดูคลิปพี่ได้แล้วก็เอาไปเล่นได้นะครับคลิปเก่าพี่ก็สอนเล่นอยู่นะครับเนาะแล้วก็มาถึงแล้วนะครับน้องๆตอนนี้พี่จะแจกโค้ดนะครับพี่ขอวาร์ปไปตรงแจกโค้ดเลยละกันนะครับเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับน้องๆก็คือโค้ดที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับก็เป็นโค้ดตัวนี้นะครับน้องๆก็สามารถแคปหน้าจอแล้วก็เอาไปใส่ได้นะครับกับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็จะเป็นโค้ดแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็ใครที่ดูไม่ทันก็หยุดวิดีโอแล้วก็แคปไว้นะครับน้องๆใครที่ดูไม่ทันนะครับแล้วก็ใครที่อยากได้นะครับน้องๆก็คือพี่จะคอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างหรือว่าใต้คลิปพี่นั่นเองนะครับเนาะก็ลงไปเอาได้นะครับก็สามารถไป copy แล้วก็หรือว่าคอมเมนต์เพิ่มก็ได้นะครับน้องๆพี่ไม่ว่าอะไรนะครับพี่ชอบนะครับคอมเมนต์เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับคอมเมนต์เป็นพันก็ได้นะครับคนเดียวคอมเมนต์เป็นพันก็ได้นะครับเนาะสำหรับใครที่อยากคอมเมนต์นะครับพี่ไม่เคยว่าอะไรเลยนะครับก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับอยากได้อะไรก็คอมเมนต์นะครับแล้วก็ อยากได้โค้ดนะครับน้องๆก็คอมเมนต์ต่อพี่ได้เลยนะครับเพราะว่าพี่จะพิมพ์โค้ดไปใต้คลิปพี่นั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้โค้ดนั่นเองเนาะแล้วก็สิ้นปีนี้นะครับน้องๆก็คือพี่จะมีการฉลองนะครับน้องๆว่าให้พี่ฉลองอะไรดีนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้อะไรนะครับก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับเดี๋ยวสิ้นปีพี่จะมาฉลองนั่นเองนะครับเนาะก็ต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะครับเนาะใครที่อยากได้อะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับน้องๆเพราะว่าพี่จะมาแจกนั่นเองครับก็เป็นอะไรก็ได้นะครับน้องๆที่ใครอยากได้นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็น AK มังกรหรือว่าอะไรต่างๆมากมายเลยครับหรือว่าเพชรก็ได้นะครับน้องๆก็คือเพชรพี่ก็จะให้เป็นพันเลยนะครับเนาะพี่ก็จะเป็นรางวัลใหญ่นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ถ้าอยากได้สกินปืนพี่ก็จะให้ถาวรกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆส่วนกิจกรรมก็น่าจะหมดเท่านี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่น่าเล่นเลยนะครับก็มีหลากหลายมากมายนั่นเองนะครับเนาะก็มีบัตรเป็นซื่อด้วยแล้วก็ชุดผู้หญิงด้วยนะครับน้องๆแล้วก็ซ่องของพี่นะครับก็มาแจกโค้ดด้วยนะครับเนาะวันนี้ก็มีแจกหลากหลายมากมายนะครับใครที่ไม่ได้เล่นนะครับก็ถือว่าพลาดไปเลยนะครับน้องๆแล้วก็โค้ดที่พี่เอามาให้วันนี้นะครับก็รีบเอาไปใส่กันได้นะครับน้องๆเพราะว่ามันจะหมดอายุวันอาทิตย์นี้นะครับเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใส่ก็เรียกไปใส่นะครับน้องๆก็คือโค้ดตัวนี้นะครับในนั้นก็มีหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสกินปืน AK มังกรสกาชมพูแล้วก็ XM8 นะครับน้องๆแล้วก็อะไรต่างๆมากมายนะครับแต่เป็นสกินปืนเศร้า3วันนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดที่พี่เอามาแจกวันนี้นะครับงั้นเราไปดูที่ Lucky Royale กันบ้างนะครับน้องๆว่าวันนี้มีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะครับสำหรับ Lucky Royale นะครับอันแรกที่อัปเดตเข้ามาเลยนะครับก็เป็นตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็คือเป็นสกินปืน AUG ตัวนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นอีกสกินปืนหนึ่งนะครับน้องๆที่น่าเล่นนะครับเพราะว่าสกินปืนตัวนี้นะครับหรือว่า AUG ตัวนี้นะครับน้องๆมันแรงอยู่แล้วนะครับแต่บวกนะครับน้องๆก็คือมันจะมี status เข้ามาใหม่ด้วยนะครับน้องๆก็คือตัวนี้นะครับไม่ต่างจาก XM8 เลยนะครับก็เป็นลั่น2แล้วก็บวกแม่นยำแล้วก็ลดระยะนั่นเองนะครับน้องก็ไม่ต่างอะไรจาก XM8 เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นปืนที่แรงแล้วก็รัวด้วยนะครับเนาะแล้วก็สายฟรีก็มีเหมือนกันแล้วก็สายเติมก็มีเหมือนกันนะครับน้องๆกับชุดหลากหลายมากมายในนี้ด้วยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหลากหลายมากมายนะครับน้องๆที่ให้เล่นนะครับแล้วก็ใน Lucky Royale นะครับน้องๆก็มีชุด EVO สวยๆให้เราใส่ด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เป็นสายแฟชั่นนั่นเองงั้นเรามาต่อที่ร้านค้ากันบ้างนะครับน้องๆว่าวันนี้มีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างในร้านค้านะครับเนาะก็คืออันแรกที่อัปเดตเข้ามาเลยนะครับน้องๆก็น่าจะเป็นตัวนี้เลยนะครับก็เป็นชุดนะครับน้องๆที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนาะแล้วก็คาตานะนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ได้คาตานะก็สามารถไปสุ่มในกิจกรรมได้นะครับแล้วก็ในส่วนต่อมาก็เป็นกล่องตัวนี้นะครับน้องๆก็คือไม่แพงนะครับกับกล่องตัวนี้นะครับอยู่ที่ 35 เพชร A นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกล่องที่แรแล้วก็ไม่แพงนะครับน้องๆในนี้ก็มีหลากหลายมากมายนะครับมีทั้งชุดผู้หญิงแล้วก็มีชุดผู้ชายด้วยนะครับน้องๆก็จะเป็นหน้ากากแบบว่าคาบดอกกุหลาบไว้ด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมาก็เป็นกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับก็สามารถมาเล่นได้นะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมาก็เป็นสกินคาตานะตัวนี้นะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่ยังไม่มีไซส์นะครับน้องๆก็คือคาตานะนะครับยังไม่มีคาตานะไซส์นะครับก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับก็ตอบโจทย์เลยนะครับน้องๆก็คือเขากำลังตีนะครับ5ครั้งนะครับได้คาตานะจริงๆเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนตรงอื่นก็น่าจะเป็นกิจกรรมเก่านะครับเนาะก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้พี่ก็ได้รายงานไปแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับกิจกรรมตัวแบบว่า ที่พี่รายงานไปแล้วพี่ก็จะไม่รายงานนั่นเองนะครับเนาะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะหมดเท่านี้นะครับกับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมเอาโค้ดไปใส่กันด้วยนะครับน้องๆมันจะหมดอายุวันที่ ไม่ใช่วันที่7ก็คือมันจะหมดอายุนะครับน้องๆก็คือวันอาทิตย์เท่านั้นนะครับเนาะก็คือใครที่ใส่วันจันทร์หน้าหรือว่าอาทิตย์หน้านะครับก็ไม่สามารถใส่ได้นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาดูคลิปพี่นะครับจนถึงจุดนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะครับพี่ขอเท่านี้นะครับเนาะแล้วก็สิ้นปีนะครับเดี๋ยวพี่จะมีแจกแน่นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เป็น FC พี่แล้วก็กดไลค์กดแชร์พี่แล้วก็กดติดตามพี่มาตลอดนะครับเดี๋ยวสิ้นปีพี่จะแจกให้นะครับก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับน้องๆใครที่อยากได้อะไรก็รีบคอมเมนต์ไว้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะทำการแจกให้นั่นเองนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นรางวัลใหญ่นั่นเองนะครับต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่านั่นเองนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับพี่ก็มาแจกของเยอะแยะมากมายแล้วนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับสำหรับคลิปหน้าไปเจอกันใหม่นะครับน้องๆแล้วก็อย่าลืมโหวตนะครับเพราะว่าวันเสาร์นะครับพี่จะยกตัวอย่างไปหมายเลข1กับหมายเลข2นั่นเองนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย